Chocolate. <laughs> This your first day cooking. อืมถุย <laughs> เออเอ็นดู
This is for the toilet.
เอ็นดู วันนี้สามีทำกับข้าวให้กิน เพราะว่าเราขี้เกียจ <laughs> ง่ายๆเลย เราขี้เกียจ อันนี้ก็เป็นความแบบซกมกของเมียที่ใช้แล้วก็ไม่เก็บให้เรียบร้อย เราบอกว่าวันนี้เราไม่ทำกับข้าวนะ เขาให้สามีเป็นคนทำ นางก็จัดการไปช้อปปิ้งอีลุงตุงนางตุงนวยอะไรของนางก็ไม่รู้เนี่ย เออ เดี๋ยวเราจะมาดูว่านางจะทำอะไรให้เรากิน แต่ว่ารู้ว่ามันเป็นเป็ดเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีมีเป็ดอยู่แล้วเราบอกว่าอยากกินเมนูเป็ด นางน่าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเป็ด อบเป็ดขาเป็ดเพื่อนๆ มันฝรั่ง ซอส อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นน้ำราดเป็ดมั้ง
Keep my stuff closed, don't interfere in my cooking.
วันนี้ยกหน้าที่ให้เขาทำ เรายังไม่รู้เลยว่าอาหารมันจะออกมาหน้าตาแบบไหน <laughs> แต่รู้แหละว่ามันมีเป็ด อืม นี่ให้นางทำกับข้าวในรอบหลายๆเดือนเลยนะ เพราะว่าปกติที่บ้านจะกินแต่อาหารไทย นางก็ชอบกินอาหารไทย เราก็ติดอาหารไทย เพราะฉะนั้นเราจะทำอาหารไทยกันแบบทุกวันอะ นานๆทีจะกินอาหารฝรั่ง เว้นแต่ว่าถ้าเราออกไปข้างนอกแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็จะได้กินอาหารฝรั่ง กลับมาบ้านก็มาตำส้มตำกินอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนมันเสร็จนี่ก็ลุ้นมากเลยนะว่าหน้าตาอาหารที่นางทำมันจะเป็นแบบไหน
Why? It was small one, cannot burn usually.
Chocolate. <laughs> This your first day cooking. อืมถุย <laughs> เออเอ็นดู
This is for the toilet.
เอ็นดู เอ็นดูสามี เอ้ย อุตส่าห์จะทำกับข้าวให้เมียกิน ตั้งซอสแล้วก็ เออ กะเดาเวลาผิดหรือด้วยเหตุผิดพลาดทางเทคนิคอะไรของนางอะตลกอะเออ <laughs> ได้ทำซอสใหม่ อืม ไม่เป็นไร ทุกคนมีความผิดพลาดกันได้ อืม It's ready also. So we have no sauce. You have no ingredient. You have no pepper. Green pepper.
Have no, it was red pepper, honey.
Red pepper.
Yeah.
เสร็จแล้วเพื่อนๆ นี่ ขาเป็ด เมนูเป็ดอบ อืมมันก็น่ากินอยู่เด้อว่าไม่ได้ แต่ว่า <laughs> แค่มันผิดพลาดทางเทคนิคเฉยๆ ไม่มีซอส แต่ว่าไม่มีซอสก็น่าจะอร่อยเพราะว่าเป็ดเขาหมักแล้วเรียบร้อย มา เดี๋ยวเรามาชิมกัน
Salty.
Oh no เดี๋ยวเรามาชิมกันเพื่อนๆ ถ้าสามีบอกว่าเค็ม เราเราจะกินได้ไหมเนี่ย เพราะว่านางกินเค็มกว่าเราอะแล้วทำอาหารแต่ละอย่างคือจะติดเค็มมากเนี่ย เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราทำแต่อาหารไทย <laughs>
But it's not that bad.
Yeah, not that bad.
It's, it's not that bad,
อืม
but salty.
อร่อยอยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่จิ้มซอสนะ น้ำเกลือดีๆนี่เอง คือเนื้อในเป็ดแต่มันไม่ได้เค็มขนาดนั้น แต่ว่า เออข้างนอกที่มันโดน โดนอะไรอะโดนหมักอะอืมมันก็มีความเค็มตามธรรมชาติของมัน กิน กินเสร็จจานนี้นี่คือหมอไตหมอไตเรียกหาแล้วนะคะ อืม กินกับกะหล่ำปีมันก็ไม่แย่เพื่อนๆ เพราะว่ากะหล่ำปีมันมีรสชาติแบบเปรี้ยวนิดๆไง เปรี้ยวๆหวานๆกะหล่ำปีมันไม่เค็ม
Now it is the bone <clears throat> takes the same time as the whole pet, because that's why the meat is not that soft. I thought one hour will be enough for the for the legs only,
อืม
but that's not true. Need the same time than the whole part pet.
Like three hours, five hours.
No.
This one like an air fry. Same.
Hmm. It's the same, yeah, same. But it's it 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 uh, won't get soft. This, the breast, you do in half hour,
Mm-hmm.
it's perfect. But the rest of the of the bird, you must cook two hours minimum. That's it.
Like what you cook for Christmas, that's good. That one. Soft.
Hmm. For Christmas, make no mistake. And the whole bird, two and a half hours. Anyway, so
Mm-hmm. So this one next time, two and a half hour the same
next time
for pet.
for pet, if it breast not. Breast ready in thirty minutes.
Really?
Mm-hmm.
Sure.
Yeah, because the breast from, from, from Christmas
Mm-hmm.
was too dry, cooked too long.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But the problem, you cannot depart the whole bird.
I like uh, when mom she cooked the bread. Uh, what you call that one? Uh, the roll steam with the side dish.
Ah.
I like that one.
The dumplings, you mean?
Yeah.
It's the, it's the same consistency as, as normal dumplings, but in that case, you just
But she have taste
roll it.
better than another restaurant.
Yeah, sure. It's not, it's not cheap. I made them.
Mm.
Yeah.
Mm. Really?
Mm-hmm.
Then show me for next time. I like it, that one.
Mm. Easy to make some, smaller.
Mm-hmm.
Can put it in the freezer.
วันนี้ไปแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยว รอบหน้ามีเมนูอะไร ที่สามีทำเดี๋ยวเราจะเอามาให้ชม ไปแล้วค่ะ วันนี้ไปแล้ว วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย